สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคน โอ้ยเนาะ ง่วงมามาได้ก็ต้องตื่นมา มากวางทายมาบุกกองถ่าย บุกกองถ่ายทำ MV ลูกชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องยูริ MV เพลงใหม่บอกยูริโอ้ย จะตื่นแต่เช้าให้แดดกระแดด แถมไก่พร้อมพูนะ3 กิโล MV เพลงใหม่น้องยูริครับพี่น้อง อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ เพลงอ้ายแพ้นะครับ เรามันเกิดมาแพ้อยู่แล้ว ผลงานเพลงนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังมากๆ เพราะว่า มีความเป็น โมเดิร์นแบบว่าดนตรีแบบกลิ่นอายแบบสมัยผู้เจ้าเป็นสาวเป็นบ่าว ก็จะได้ฟังเพลงนี้นะครับ กลิ่นอายแบบ origi ไหม เพลงนี้ก็ตั้งใจทำอยู่ MV ก็ทำมาดีมาก แล้วก็ คนแต่งก็แต่งออกมาเพราะ นะครับ ส่วน คนร้องก็ไม่ต้องพูดถึงเขาก็ คุณภาพอยู่แล้วนะฮะ โอ้ ไประบอสร้างกล่อง แฟนไปไว้เนาะ บ่เห็นได้คลิปเลย บ่ได้ออกคลิปเลยโอ้ยอย่างนี้เขาเห็นอย่างนี้
มองโดด โดดไกล
โดดไกลแบบตกปักเลยบ่ ซักเลยบ่แม่
กระโดดซักคลิปลง
แต่ข้อหักดีเนาะ ไหนล่ะ
ทีมงานกองไทย
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับพระเอกวันนี้ พระเอกตัวจริงนางเอก สวัสดีค่ะ
ให้ทายค่ะว่าไหนเป็นพระเอกระหว่างยูริกับเจแปน
นี่เราเจแปน
เจแปน
อันนั้นเจอะไร
เจเล่ครับ
ยูริ
เจเล่ เจเล่ยามเช้า ถึงไหนแล้วนี่ อันนี้เบรกบอก
เบรกค่ะ เรียบร้อยซีนกลางวันหมดแล้วเหลือ
ฮะ
ฉีดกลางวันหมดเลย
แต่ซีนกลางคืน
เอาเหรอ ว่าจะมาเข้าสักนิดนึงก็ไม่ได้เข้าเลยเหรอ
ถ่ายไหมก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายไหมทั้งหมดเลยก็ได้
ถ่ายไปเถอะไปแล้วจะกลับบ้านแล้ว นี่เจ้าของผลงานเพลงลุกขึ้นแล้วลูก ชุดอะไรเนี่ยชุดบะมิ่งบ่เนี่ย
แมนครับชุดมาแลนครับ
คือเรียนมอขอคือยังเรียนอยู่ที่อันอยู่เทศบาลบ้านของแท้นี่
ปุ๊บยาปากหอม
ที่โอ้
ยังว่าแพ้เนาะ
พูดกันรอ MLB ดิ
MLB
เท่า MLB ดิ
เอวีฟอร์ม
อายยังก่อน
อาอีเพ
อย่าเพิ่งออก
ครับ
อย่าป้าเว้า รอซื้อเพลง
ไอแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นครับผม
เดี๋ยวมือนี้จะเรียกพักวันนี้จะปล่อยเพลงแล้วตอนบ่ายๆเย็นๆจะปล่อยท่อนฮุกแล้ว
ฮะ
ครับ
ใช่เพราะเพลงอาจจะไปตอนที่เราอยู่เวียดนามเพลงเราจะดังแล้วไงตอนนั้น
โอเค
ใช่
แสดงว่าทริปเวียดนามจะร้องเพลงเดียว
ใช่ไหม ใช่ตลอดทริปไอแพ้
ทั้งทริป
อยู่เวียดนามก็จะไปไอแพ้ทั้งทริปนะครับผม ผลงานเพลงใหม่เดี๋ยวนอนอิ่มมาเหรอลูก
ก็นอนว่านำรถกัน
ราศีออ
ว่าอะไร
ผู้ใดแพ้กัน
ร่าเนาะออร่าคน
คนดังเหรอ
ฮะ
อ๋อแล้วคนดัง
ออร่าคนดัง แต่ว่าเรื่องนี้อยากให้ติดตามเพราะว่า อุ้ยเยอะเวอร์อยู่เรื่องราวก็เวอร์อยู่แบบว่า อุ้ยบอก spoil อะไรแต่ว่าเวอร์อยู่เพราะอะไรอะไรไม่ติดรุด เวอร์อยู่แปลว่ามันแต่ก็จะมีความดราม่าไหมดราม่าน่าจะตามมาอยู่จะมีเอ๊ะจะมีคำว่าทำไมแบบนั้นแบบนี้มันต้องมีแต่เพลงสีดังมันจะต้องมีแบบนั้นแหละพี่น้องแต่ว่าให้ติดตามมา
เอออยู่เดียว
จะมีดราม่าไหมก็น่าจะมีอยู่ เรื่องราวก็ดราม่าคนจริงๆก็อาจจะทำไมล่ะทำไมแบบนี้ล่ะ
ดราม่า
เออรอติดตาม
เหมาะสมเหรอ มันจะเหมาะสมไหมนี่
แค่บอกแค่นี้ก็รู้น่าอยากจะรู้แล้วว่ามันเป็นอหย่าง น่ากลัวอยู่พี่น้อง เกินคาดอยู่
รุดแล้วรุดไลน์แล้วนี่อันนี้รุดไลน์แล้ว
บอน่ากลัวกับว่าได้ไม่อย่างไม่น่ากลัวซื้อๆแหม
เปลี่ยนประเด็นค่ะ
ไอ้แพ้นะจ๊ะไอ้แพ้เนาะ
แบบ
แพ้ด้วยแพ้สรุป
แพ้ครับ
อาดหนวดงอกขึ้นแม่ ได้ วันนี้กับชุด ออกกำลังกายวิ่งนะครับผม
แมน
โอเคนะฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ด้วย ตอนนี้ก็แสงยามเช้า7-8 โมงก็อากาศเย็นดีอยู่นะครับพี่น้องเจอกันนะครับฝากเพลงอ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยนะครับผมน่าจะได้รับฟังสิ้นเดือนนี้แน่นอนครับ